หายกันไป5 เดือนตอนนี้ผมอยู่ป.4 แล้ว แต่ตอนเมื่อ1 ปีก่อนคลิป1 ปีก่อน เอ้ยเอ้ยเอา อะไร สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกับผมเองนะครับ prem pong ซึ่งห่างหายกันไม่นานเลยนะครับกับ Roblox ซึ่งใช่ ผมไปเรียนผมก็เลยไม่มีเวลาว่างจะมาเล่น นะครับ นี่ตัวละครในคอมนะครับ <laughs> ซึ่ง มันมีเกมเกมหนึ่งที่ผมชอบเล่นมาก โอเค งั้น ฝากติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ โอเค เริ่มแล้ว โอ้เหล็ก วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกมฆาตกร vs นายอำเภอนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นมาประมาณ หลายเดือนแล้วนะครับ ซึ่ง ก็ใช่ เล่นในมือถือเนาะ มันก็เลยเล่นยาก นะครับ โคตรลำบากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะบอกอยู่เรื่องเดียวนะ คือ มันจะเปลี่ยนเกมนะครับ เพราะ ตั้งแต่ที่ลองมาแล้วในมือถือเล่นยากมาก โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนทำทีวีแมน ในโหมดในเกมนี้เลยด้วยเลยแล้วกัน โอเค คือหนึ่ง หนึ่งคือคุณต้องใส่อันนี้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะ แต่สิ่งที่คุณต้องมีเลยนั่นก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึง หัวคอมอะ นี่นะคุณต้องใช้อันนี้ นี่นะครับ แล้วก็ผมออกนะครับ คุณก็จะได้ทีวีแมนมานะครับ แต่เสื้อนี้ เสื้อนี้ผมได้มาฟรี นะครับ <laughs> คุณจะไม่สามารถใส่ คุณอาจจะสามารถทำเหมือนผมได้ เดี๋ยวผมจะให้คุณแต่งเอง แล้วก็แล้วกัน มีแต่เกมยิงปืน นี่คือไอดีที่เก่าที่สุดของผมแล้ว นั่นคือไอดีเปม นี่มันเล่นในแต่คอม แล้วผมจะถ่ายอะไรดีเนี่ย เกมมวยไหม ได้ไหม บ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์ มันมีเกมหนึ่งที่แบบคล้ายๆนี้เหมือนมากเลย แค่มันเปลี่ยนตัวละครเราให้กลายเป็นเด็กน่ารักน่ารักตัวนึง มันอาจจะนานก็ตาม อาจจะประมาณ 8 หรือ 10 นาที แต่คราวนี้นี่มันอยู่แล้วนะครับ เหลือคลิปวิดีโอชกมวยเก่าอ่ะ คุณจำได้ไหมคลิปวิดีโอที่เราทำนะ มีไอแพดผมได้มาแล้ว ได้แต่ก็ใครหมดแล้วผมเพิ่งมาถ่าย ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอามาตัด นี่มันไงเออ ผมได้ทีวีแมนมาเล่นมวยแล้ว จริงๆมันเป็นหัวคอมพิวเตอร์นะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงปวดท้องอ่ะ งั้นเดี๋ยวอันนี้ผมจะข้ามนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ ไปนั้นใหม่ เดี๋ยวดูสิ เสียงพากย์ไทยโดยเลย ต้องเกียรติกิติกาย นั่นน่ะ เห็นไหมเขาโกง เตะ ถีบสร้าง damage ถ้าคุณรู้ว่าผมเคยทำวิดีโอลบคลิปไปแล้ว ใครๆก็รู้ ใครที่ติดตามผม เอ้ย มันเจ็บมือเนี่ย ต่อยมาต่อยกลับไม่โกงอ่ะต่อยเลย เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่ง แป๊บ ผมอยู่พัทยามันจะมีเสียงหมาเห่าแล้วก็ ขอโทษ นั่นอะไรนะ โกงเกิน เริ่มกดแล้วเริ่มกดแล้ว เริ่มกดแล้วเริ่มกดแล้ว เอ้า ไม่ทำอะไร นั่นน่ะ เป็นมุกเนี่ยมุกเอาไม่โดนด้วย เขาสร้าง damage 6แน่ อาทิตย์ปะ แน่แน่ ฝีมือผมยังไม่ตกนะคะ ถีบก่อนถีบก่อน สร้าง damage สร้าง damage แล้วก็สไวคลิก เอ้ย จบ GG ดูด GG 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 เดี๋ยวไปซื้อเมียกันโอเค เดี๋ยวผมจะเล่นอีกสองแชร์ซึ่งตอนนี้คือ มันมีใครอยู่ ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่รู้จะเล่นกับใครโอ๊ย ตอนนี้คืออยากเปลี่ยนเกมไปเล่นเกมอื่น มากมากเลยเพราะเกมนี้โคตรแหลก จริงที่วันนี้โอ้ ใครเนี่ย ไอ้หนุ่มอยู่นิ่งๆขอตรวจดูพลังงานก่อน คุณรู้ว่ามันมีทางลับอยู่นี้ทางหนึ่ง ซึ่งไม่สามารถเข้าไปได้แต่ใครไม่รู้เข้าบักเลยเข้าได้ กดเลย เย้ ได้แล้ว เฮ้ยทางนี้ dash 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 นี่ก็จะสั่งมีแฟนที่เขาไม่เล่นกัน นี่ไงเขาบอกแบบนี้ แต่ว่าผมไม่เดี๋ยวก่อนไม่ได้ไม่มีสักที เดี๋ยวผมจะนั้นแหละเอ้ยพูดผิดเดี๋ยวผมจะย้อนไปตอนที่มันทำไม่ได้แล้วนะครับ โอ เคเสร็จแล้ว ไป ผมเลเวล14แล้ว อีกเลเวลเดียวก็สามารถเล่นนั้นได้แล้ว เดี๋ยวอย่าเป็นเกมนะแต่เป็นอีวี อันนี้ด้วย ผมเปลี่ยนเกมแล้วเหมือนเปลี่ยนเกมแน่นะ โอ้ยตัวน่าจะได้ ไม่เป็นไรวันนี้คือจะเหมือนทีวีเลย ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับแล้วฝากดูให้เยอะๆด้วยนะคะบายครับ เพราะใช่เดี๋ยว EP 2มา เดี๋ยวไปเล่นเกมนี้ก่อน นี่ไงได้แล้ว โอเคบายนะคะ บอย เฮ้